สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถคันแรกและเน้นใช้งานเน้นผ่อนสบายนะคะ ยุนำหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ เป็นรุ่น Attrage Active ปี สองพันยี่สิบสี่ ของเรานะคะ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้ออปชั่นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นคือครบเลยนะคะ ได้หน้าจอสัมผัสดูแผนที่ขณะขับขี่ได้นะคะ เดี๋ยวออปชั่นเป็นแบบไหน เดี๋ยวยุพามาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้านะคะ ในส่วนของรุ่นเริ่มต้นเนี่ยสังเกตดูจะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้ตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนแบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นเริ่มต้นของ Attrage นะคะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะคะ รุ่น Attrage เนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ จากโรงงานคือแบบนี้แบบเดิมๆ ท่านไหนที่ต้องการแบบว่า เอ๊ะรถเดิมๆเนี่ยของ Attrage เป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาชมคลิปนี้คือจบเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยจะเป็นล้อกระทะแบบนี้เลย แล้วก็มีฝาครอบให้ขอบ สิบสี่ นิ้ว คือตัวนี้คือลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นล้อแม็กได้ แต่ถ้าเน้นใช้งานคือเดิมๆแบบนี้ก็สวยนะ ไม่ใช่ไม่สวยนะ อันนี้คือเราเน้นใช้งานก็คือสวยเลยนะคะสำหรับด้านข้างก็ประมาณนี้เลยนะคะ คันนี้ยุติดตั้งแถมฟรีคิ้วกันศาสตร์ให้ติดฟิล์มกรองแสงให้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมสำหรับห้องโดยสารรุ่นนี้กันว่า มีลูกค้าถามกันมาเยอะว่าต่างกันกับ Mirage Active ยังไงบ้าง คือจริงๆแล้วภายนอกเขาต่างกันแค่ภายนอก แต่ภายในเนี่ย คือเหมือนกันออปชั่นเหมือนกัน แต่ว่าที่นั่งเนี่ย ถ้าเป็น Attrage เนี่ยเขาจะกว้างกว่า แต่ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันเลย Mirage กับ Attrage เนี่ยเป็นเบาะผ้าในส่วนของรุ่นเริ่มต้น แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังยุเปลี่ยนให้ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยในเรื่องของโปรโมชั่น ถ้าท่านไหนที่เลือกเป็นรุ่นนี้แล้วนะคะ Attrage จะกว้างกว่านะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยของ Attrage เนี่ยเขาจะเก็บของด้านหลังแยกให้แบบนี้ แล้วก็กว้างกว่า ส่วน Mirage เนี่ยเขาจะแบบปรับราบไปที่ในส่วนของเบาะแถวสองสามารถปรับราบได้ แต่ Attrage ที่เขาแยกให้แบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมก็กว้างขวางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มีกล้องมองหลังมาจากโรงงานนะ ถ้าลูกค้าต้องการกล้องมองหลังก็คุยกับยูได้นะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มได้เช่นกันนะคะ อันนี้เห็นไหมจะมีกล้องมองหลัง แล้วก็เดี๋ยวยุพาลูกค้ามาชมนะคะ ว่าใส่แล้วเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ในส่วนของกล้องมองภาพด้านหลัง เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ออปชันของด้านหน้านะคะ ก็จะได้ออปชันด้านหน้าแบบนี้เลย มีหน้าจอสัมผัส เจ็ด นิ้วให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ติดตั้งกล้องมองหลังให้เนี่ย เวลาเราใส่เกียร์ถอยเนี่ย มันจะแสดงผลบนหน้าจอให้แบบนี้พร้อมเส้นกะระยะให้เราเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการติดตั้งเพิ่มก็แจ้งได้นะคะ แล้วก็ยุแถมเป็นกล้องบันทึกหน้ารถให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ด้วย ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้าน สามารถรับสายวางสาย แล้วก็เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้ด้วย ส่วนในส่วนของระบบตัวกุญแจนะ จะเป็นแบบกุญแจแบบบิดสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นเนาะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ที่สำคัญนะ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร และคันนี้นะยุเตรียมไปส่งที่ชลบุรีลูกค้าเนี่ยใช้เงินออกรถไม่เกิน ไม่เกิน สามหมื่น เพราะว่าลูกค้าเนี่ยฐานเงินเดือนเริ่มต้นเพียงหมื่น หมื่นสามพันกว่าบาทแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยผ่อนงวดละ หกพัน บาทถ้วน ท่านไหนสนใจเน้นใช้งานแบบนี้นะคะ เน้นแบบว่าเดิมๆจากโรงงานและเน้นผ่อนถูกก็แนะนำเป็นโปรโมชั่นแบบนี้ได้เลยนะคะ ซื้อคนเดียวก็ซื้อได้นะคะ ยุทำให้มาแล้วนะคะ ผ่านมาแล้วนะคะ ท่านไหนสนใจ inbox สอบถามเข้ามา คอมเมนต์ใต้คลิปหรือโทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ สวัสดีค่ะ